ซื่อต้าฟาหมิง สี่สิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าของจีน ได้แก่ กระดาษ ดินปืน เข็มทิศ และแท่นพิมพ์ ซึ่งของล้ำค่าทั้งสี่อย่างนี้เป็นเทคโนโลยีที่คนจีนสมัยโบราณได้คิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมา
อันแรกคือ จ้าวจื่อชู่ คือกระดาษ
ในสมัยโบราณ คนจีนมักจะเขียนอักษรไว้บนกระดองเต่า กระดูกสัตว์ เครื่องทองสำริด และแผ่นไม้ไผ่ม้วน
โดยสิ่งเหล่านี้มีขนาดใหญ่และไม่สะดวกต่อการพกพาถึงขั้นมีการเปรียบเทียบว่าเมื่อบัณฑิตออกจากบ้านต้องเอาตำราไปถึงห้าคันรถเลยทีเดียว
ถึง
ทำให้มีขันทีจากราชวงศ์ฮั่นตะวันออกคนหนึ่งนามว่าไช่หลุน เขาได้ทดลองประดิษฐ์กระดาษจากเส้นใยป่าน เศษผ้า และเปลือกไม้ จนสามารถพัฒนาออกมาเป็นกระดาษที่เขียนได้และสามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบาย
สิ่งล้ำค่าอันที่สองคือ หัวเย่า ดินปืน
เดิมดินปืนนั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ
จากนักเล่นแร่แปรธาตุที่อยากมีอายุยืน และได้ผลิตยาอายุวัฒนะที่ผสมกับแร่ธาตุจนกลายเป็นดินปืนขึ้นมาแทน
ในสมัยราชวงศ์ถัง ดินปืนถูกใช้เป็นอาวุธสงคราม
ในสมัยเป่ยซ่ง ดินปืนถูกใช้ในการทหาร หลังจากนั้นจึงได้มีการประยุกต์นำมาจุดเป็นพลุในเทศกาลต่างๆ สิ่งประดิษฐ์อย่างที่สาม เรียกว่า จื่อหนานเจิน เข็มทิศ เป็นเครื่องมือบอกทิศทาง เริ่มแรกมีชื่อว่าซือหนาน มีลักษณะเป็นช้อนแม่เหล็ก สามารถหมุนและชี้ทิศทางได้ ในอดีตคนจีนใช้ในการเดินเรือเพื่อบอกทิศทาง สิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าอันที่สี่ คือ ยื่นชัวชู่ แท่นพิมพ์หมึก ในสมัยอดีตเมื่อต้องการที่จะมีตำราไว้อ่านสักเล่มก็ต้องใช้วิธีการคัดลอก ในเมื่อเนื้อหามีเยอะเกินไป คนจีนในอดีตจึงได้คิดแท่นพิมพ์หมึกนี้ขึ้นมา โดยในสมัยราชวงศ์ถังมีการคิดค้นแม่พิมพ์สลักขึ้น
จากนั้นใช้วิธีการแกะตัวอักษรลงบนแผ่นไม้หรือแผ่นหิน
ใช้กระดาษทาบลงที่แผ่นไม้และแผ่นหินที่สลักและใส่น้ำหมึก และนี่ก็คือสี่สิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าของจีนที่ถูกคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมา ทำให้คนจีนในสมัยอดีตสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่านี้ก็ได้ถูกพัฒนาและส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน